รู้ไหมครับ แค่น้ำท่วมสุสานก็อาจทำให้ดวงลูกหลานตกได้ ตามหลักฮวงจุ้ยสุสาน น้ำคือพลังของโชคลาภและความรุ่งเรือง แต่ถ้าน้ำไม่ไหลเวียน หรือมีน้ำขังรอบฮวงซุ้ย ถือว่าพลังชี่ถูกกักไว้ ลูกหลานอาจเจอเรื่องติดขัด เงินทองขาดมือ เกิดปัญหาสุขภาพ อุบัติเหตุ ปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัว ถ้ามีปัญหาน้ำท่วมบ่อย วิธีแก้คือปรับระดับดินให้สูงขึ้น หรือทำทางระบายน้ำใหม่ ถ้าน้ำยังขังซ้ำๆ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ย หรือพิจารณาย้ายสุสานไปยังพื้นที่สูงกว่า เพื่อให้พลังกลับมาไหลเวียนอีกครั้งครับ ที่ Nirvana Memorial Park บ้านบึง เราออกแบบพื้นที่ตามหลักฮวงจุ้ย พื้นที่สูง ระบบระบายน้ำดีเยี่ยม ไม่มีปัญหาน้ำท่วม ให้ที่พักสุดท้ายของคนที่เรารัก สงบ สวย และเกื้อหนุนลูกหลานตลอดไปครับ อยากรู้เคล็ดลับฮวงจุ้ยที่ส่งเสริมดวงลูกหลานอีกหลายเรื่อง ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เลยครับ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับมงคลดีๆ แบบนี้